มี
Honda Civic ไดแมนชั่น คันนี้นะครับ มาด้วยอาการช่วงล่างมีเสียงดังนะครับเนาะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตั้งศูนย์ล้อแล้วก็ขับปกติละ เหลือแต่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็โช้ครั่วก็ยังไม่ได้ทำนะครับเจ้าของเขาแบ่งทำเป็นส่วนๆเนาะ คันนี้นะครับก็มี ทำช่วงล่างเนาะแต่ว่าชุด rack power เนี่ยยังรั่วนะครับ rack power มันรั่วก็ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าลูกหมากมันแน่นแค่ rack มันรั่วเฉยลุงเจ้าของรถก็เดี๋ยวมาจัดการต่ออีกรอบนึงนะครับเป็นแบ่งเป็นชุดๆไปเนาะ เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรเก่าหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอะไรเก่าที่ทำไปเนาะ อย่างแรกเลยนะครับโช้ครั่วนะครับโช้คสองข้างรั่วหมดเลยสี่ข้างสี่ต้นรั่วหมดเลยนะครับเนี่ย รั่วจนไม่มีอะไรแล้วครับเนี่ย
ให้เวลา
Civic ไดแมนชั่น นะครับโช้คมีแกนเล็กแกนใหญ่นะครับ อยู่ที่ว่าลูกค้าคันนั้นจะจับแกนเล็กว่าจับแกนใหญ่ถ้าจับแกนใหญ่ราคาก็แพงหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นโช้คแท้ด้วยนะครับเนี่ย โช้คแท้แท้โชว่าเลยนะครับโชว่าเป็นผู้ผลิตอะไหล่ให้ Honda นะครับเนาะ นี่คือโช้คนะครับอย่างที่สองครับ
เพื่อ
ยางเบ้าโช้คขาดนะครับเนี่ย
แผลที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
ยางเบ้าโช้คขาดนะครับ
จะ
เวลาตกหลุมมันมีเสียงดังกรอกกรอกกรอกอะไรประมาณนี้นะครับก็ถอดมาดูครับมันขาดนะครับ อย่างต่อมาครับลูกปืนหัวโช้คนะครับ อันนี้คือเราเปลี่ยนเป็นชุดอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ มียางกันฝุ่นโช้คมียางเบ้าโช้คมีกันกระแทกอันนี้คือส่วนของโช้คนะครับ อย่างต่อมานะครับ
แล้วกลับมาเจอกัน
พวกเนี่ยครับนี่ยางเบ้าโช้คที่มันขาดนะครับอย่างต่อมาก็พวกลูกหมากนะครับลูกหมากหลวมนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
หลวมนะครับเนี่ย หลวมหมดแล้วนะครับคันนี้เลขไมล์180,000 กิโลกว่าแล้วนะครับเนาะ พวกลูกหมากกันโค้งนะครับเนี่ยหลวมหมดเลยนะครับขาดด้วยนะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยนแล้วนะครับผ้าเบรกก็บางละนะครับ ก็บางละแตกด้วยนะครับมีรอยแตกด้วย เดี๋ยวก็ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนผ้าเบรกเจจันเบรกเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็บูชปีกนกล่างนะครับก็เปลี่ยนไปนะครับตัวเล็กก็ขาด ตอนแรก ผมว่าจะไม่เปลี่ยนตัวเล็กนะครับแต่ดูแล้วมันขาดก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ ตัวใหญ่คันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับก็มีรอยขาดอีกแล้วก็เลยลวดเลยนะครับ คันนี้แต่รถคันนี้ด้านหน้าซ้ายไม่ใช่หน้าซ้ายหน้าขวาฝั่งคนขับนะครับ น่าจะโดนกระแทกอะไรมาสักอย่างปีกนกล่างมันงอนะครับ แต่ว่าตั้งศูนย์ผ่านปกตินะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับก็ใช้ได้นะครับถ้าเบรกเป็น LPR นะครับของอิตาลีนะครับเนาะ คันนี้ทำช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับลูกหมากล่างเนี่ยนี่เป็นตอง5ญี่ปุ่นแท้เลยนะครับไม่กี่เจแปนมาเลย คันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทำช่วงล่างเนาะ โอเคครับผมกับ Honda Civic ไดแมนชั่น ช่วงล่างมีเสียงดังนะครับช่วงล่างมันหลวมโอเคครับผม